คอมเครื่องเนี้ยใช้งานทางด้านไหนเป็นหลัก
ผมใช้ทำเอฟเฟกต์เกมแล้วก็มีเล่นเกมบ้างครับ Valorant Overwatch ประมาณนี้ครับ
อันนี้เป็นน้องเป็นน้องของ
เป็นน้องเป็นน้องชายครับมาสนับสนุนน้องชายทำมาวงการนี้เพราะพี่ชายก็ล้ำลาวงการ
เป็นน้องชายของ
YouTube
อ่าครับผม
ก็พาผมเข้าบ้างพักหลังก็เห็นเข้าไป FiveM ดีนะช่วยทันก็เปลี่ยนมาบ้างตอนนี้ก็พัก roleplay แล้วมา Roblox ประมาณนี้ก็เมื่อกี้เห็นมีคำถามว่าเจอร้านนี้ได้ยังไง
ใช่ครับผม
เอ่อโชคชะตา
อ่า
ต้องเรียกว่าค้นค้นหาอยู่ปุ๊บเอ้ยทำไมหน้าเจ้าของคุ้นๆจังก็เหมือนแบบเห็นหน้าเจ้าของเห็นหน้าพี่ไอซ์มาหลายครั้งก็ไม่คิดว่าพี่ไอซ์เนี่ยจะเปิดร้านด้วย
อ่าครับ อืม
แล้วพอเห็นหน้าพี่ไอซ์ปุ๊บก็เฮ้ยนี่แหละร้านที่ใช่
โอ้
อันนี้พี่
ขอบพระคุณมากครับ
พี่ไอซ์ไม่ได้จ้างหรือว่าอะไรอันนี้คือมาอุดหนุนแล้วก็เห็นตามจริงๆเพราะว่าเราก็พยายามหาร้านที่ใกล้เคียงบ้านด้วยก็ที่คุยกันโอเคด้วยแต่ละแต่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 ละคนไม่เหมือนกันด้วยแหละแต่แต่ของผมก็เจอร้านพี่ไอซ์ซะก่อน
อืมครับผม
ถ้าเจอร้านคนอื่นผมก็ไม่อยู่ละ
ขอบพระคุณมากครับ